เดิน
อืม
เออ โอเคหันมองพระ โอเค โอ้โหมึงไหว้อะไร
ซึ้ง
แพทเห็นเห็นนะแพท เอาไหว้ดีๆ
พวกนี้ต้องสอนขาด
เอามือมองพระเอาหันมาทางนี้แก้มลองหันมาทางนี้ดิ ช้าๆดิช้าๆดิเอาใหม่ หันช้าๆโอเค เอาหันมองพระ
พวกนี้เป็นนางแบบยากว่ะ
อืมแข็งยังไงหินเลยเฮ้ย มองมองซึ้งๆมองซึ้งๆ
หันหน้าแวบ
เออ อ้าวก้มกราบดิแก้มก้มกราบกราบกราบ
กราบพระ
เออ
ก้มหัวก้มมาอีกหน่อย
อ้าวลุกขึ้นแล้วก็เดินมาหากล้องเอาลุกขึ้น
ลุก
ลุกอ่า
เดินมานี่เดินมานี่เดินมานี่
เดินมาที่เออเดินมาเออ
เดินมานี่เดินมานี่เดินมานี่
อย่ามองกล้องดิ
เดินออกมาแบบหน้าเชิดเลย
เอากราบกราบแล้วก็ กราบลา
ตัดหลายรอบใช่ไหมเนี่ย
อ้าวลุกขึ้นมาเดิน
ลุกห้ามมองกล้องเดินหน้าเชิดอย่างเดียว ไป เดิน
มันเดินอย่างผู้ชายเลยเว้ยแต่ละคน
เอาหาเดินมอง ยืนนี่ยืน
ยืนก่อน หันไปทางนู้น หันตรงแม่น้ำ
หันไปนู่นหันแม่น้ำหันลงไปแม่น้ำ
เออ มองมองหาแฟนอะอะไรเงี้ย เอ้ย เออ
ไปทางโน้นอ่ะ
เออเมอเมอเออ
เดี๋ยวอันแถมเดียว
แก้มหันมา ช้าๆเออ หันไป ตักตักลงไปตรงนู้นแล้วก็เดินเดินเข้ามาเดินเข้ามากับกล้องไปแก้ม เอ็ม เอาแล้วเดินให้มันดีๆดิเอาเอาเดิน เดินเซ็กซี่ซี่หน่อยเอาเดินนะ
เดินมานี่อ้ำอ่ะ
เดินก็เนี่ย เออ เออ นั่นแหละนั่นแหละ ห้าสี่สามสองไป เออ โอเคพอได้พอได้พอได้ พอได้อยู่เอายิ้มยิ้มยิ้มไว้ยิ้มเออมาเดินเข้ามาเออ เออเซ็กซี่เซ็กซี่ไว้ โอเค มา เดินเอาเย้มา
มา
โพสโพสโอเค
มา
ไป ห้าสี่สามสองมา